Oh, you open up a world behind stars. Oh, you make me see the things I never saw. With you, I know that this is all, so we don't need to take it slow. If you want me, then I believe.
あなたが一緒だといつもすぐ任務をクリアできます。 <laughs> あなたの指揮力を気に入っています。
อ่ะครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผม <coughs> ก็สำหรับวันนี้ก็อยู่กับผม Herrscher TV นะครับผม Herrscher TV นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็อยู่กับเกม Honkai Impact 3 นะครับผม ก็อยู่กับการรีวิวใน EP ที่ 45 นะครับผมสำหรับการรีวิววันนี้ก็ตามปกคลิปแล้วครับผมเป็นการรีวิวอาวุธ Surtr และอูตู้ระดับ 6 ดาวนะครับผมนะแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ เรื่องจาก patch นี้ก็เป็น patch 4.2 นะครับผมก็เพิ่งอัปเดต patch ได้มาประมาณวันหนึ่งแล้วก็ Surtr อูตู้เป็น 6 ดาวเดี๋ยวจะค่อยมารีวิวให้เรื่อยๆกันว่ามีอะไรบ้างนะ Surtr อูตู้นะไปเราไปเริ่มดูกันที่ Surtr ก่อนในการเล่มแรกนะว่าเพิ่มอะไรมาบ้างผมจะไม่อ่านชื่อเต็มแล้วกันเพราะว่า มันนั่นอยู่แล้วเรียก Surtr 6 ดาวไปเลยง่ายดีนะโอเค ใช้ HP 0 cooldown 25 วิเผาผลาญ 50% ของ HP ปัจจุบันทำให้ศัตรูติดไฟเป็นวงกว้างนาน 12 วิสร้างความเสียหายไฟ 20% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทุกๆ 0.5 วิ และสร้างเกราะที่สามารถต้านทานความเสียหายเท่ากับ 80% ของ HP ที่สูญเสียพื้นฐานสูงสุดไม่เกิน 5,000 หน่วย เกราะจะคงอยู่เป็นเวลา 12 วิในระหว่างที่มีเกราะนั้นถ้าไม่ตายของตัวละครบัตโลสจะไม่เผาผลาญ HP และในระหว่างที่มีเกราะหากตัวละคร ผมอ่านป้า VK กันป้า VK นะใช้ท่าไม้ตายจะฟื้นฟู HP 8 หน่วย นี่โดยความเสียหายไฟจากการชาร์จโจมตีและท่าไม้ตายจะเพิ่มขึ้น 30% และหากมี HP ต่ำกว่า 20% ของ HP สูงสุดจะไม่สามารถใช้ skill อาวุธนี้ได้ ก็เป็นอาวุธเป็นประเภทประมาณ เผาผลาญ HP ตัวเองครึ่งหนึ่งเพื่อแลกกับ buff โจมตีที่เพิ่มขึ้นมาก็ รวมๆแล้วก็ 50% ก็ได้อยู่อะแต่ถ้าเอาไปใส่กับบัตรโลสน่าจะคุ้ม บัตรโลสเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้การเผาผลาญเลือดของบัตรโลสอะ มันจะไม่เผาผลาญเลือดแต่มันจะกลายเป็นการเผาผลาญเกราะแทนด้วย ดีนะไอ้นี่ดี Surtr ก็กลายมาทำให้แบบพูดง่ายๆคือ Surtr เล่มนี้มันเหมาะสุดก็น่าจะเป็นบัตรโลสแล้วมั้งนี่คือสุดๆแล้ว <coughs> ของ Surtr เล่มนี้นะอ่ะโอเค ส่วนสัก พวก passive ติดตัวอะไรเรามาอ่านกันดูนะถ้าไม่ตายเมื่อถ้าไม่ตายหรือการโจมตีขนาดอยู่ในสถานะ limit break โดนศัตรูตัวละครจะสร้างความเสียหายไฟเพิ่มขึ้น 12% เป็นเวลา 13 วิ เอฟเฟกต์นี้สามารถทำงานได้ 1 ครั้งทุกๆ 1 วิ เอฟเฟกต์จะเพิ่มความเสียหายไฟจะเพิ่มความเสียหายสามารถซ้อนทับได้สูงสุด 4 ครั้ง หากเกิดผลของ skill ซ้ำจะเป็นการ reset ระยะเวลาของ skill ตัวละครฟื้นฟู HP มากขึ้น 20 หน่วย มีความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 20 และสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น อีก 30% ประมาณนี้ก็แล้วกันครับผม ก็เป็นอาวุธที่ใช้ฟื้นฟู HP มี Attack Speed ที่ดีขึ้น มีความเร็วโจมตีที่ดีขึ้นนะ ก็ damage อีกนิดหน่อย ก็สมเป็น Surtr ดีครับผม ก็เพิ่มมาไม่เยอะ ก็โอเค ในระดับหนึ่งสำหรับ Surtr นะ โอเค นี่เราไปส่องปานกันก่อน นี่ปานไฟนี่ว่า นี่ปานไฟเซตมาตรฐานเลยเนี่ย นี่เซตแบบนี้ก็พอได้อยู่นะ แรงอยู่แรงอยู่ มาดูของป้ากัน นี่นี่เซตนี้ก็ meta นี่ซ้ายขวา นี่เซตนี้ก็ OP อยู่ โอเคไป เดี๋ยวไปลองกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าบัตรรถใช้ จะไม่เผาผลาญเลือดด้วย ไปลองกัน ดูซิว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรารีวิว Surtr 6ดาวปุ๊บเราไปอูตู้เลยนะ ไม่ออฟแอนอูตู้แต่ตอนนี้เรียกไม่ได้เรียกอูตู้6ดาวเฉยๆ
私の出番ね。雑魚ども、震え上がらせてあげる。
โอเค skill ใช้งาน Surtr คืออาวุธ EX ประเภทดาบหนักที่สร้างความเสียหายไฟได้สูง skill ใช้งานจะติดไฟศัตรูในรัศมี กว้างมากและมีเกราะให้ตัวละครแต่จะมีการใช้ HP โอเคไหนดูสิเมื่อบัตรโลดใช้งานและเกราะยังมีผล จะไม่ใช้ HP เมื่อใช้ท่าไม่ตาย
小娘たちの相手も。
นี่ไงเขา spoil แล้ว ปึ๊บปึ๊บนี่มันกดให้เองละ นี่เห็นไหมเลือดไม่ตกเลย บัตรโลดเลือดไม่ตกเลยแล้วเกราะยังมีด้วย
じゃ負けないわ。
เมื่อ VK ใช้งานและเกราะยังมีผลจะเพิ่มความเสียหายการชาร์จโจมตีและท่าไม้ตายการใช้ท่าไม้ตายจะสามารถฟื้นฟู HP ไหนดูสิ
急ぐ。
โอเค
その程度で私を止められるとでも。抜刀せよ。烈火
ไหนอ่ะนี่เด้งมา8เด้งมา15อู
熱炎粉塵。急ぐわよ。
้เฮ้ยต่อ skill ง่าย
こういうの
แต่เสียเลือดนี่ไงเสียเลือด
どう
ได้เกาะเสียเลือด ปึ๊บแต่ว่า
抜刀せよ。
SP โอ้โหเลี้ยง SP ง่ายเฮ้ยได้นะ เฮ้ยใช้กับ VK ก็ได้อะแต่จะเสี่ยงหน่อยเพราะเลือดมีครึ่งหลอด นี่เรามาดูนี่อะไฮไลท์เลยสับ Surtr ปึ๊บอ่ะเรากด ulti ปุ๊บ
ブラッドオーナー。
เฮ้ยเลือดไม่ตกเอ๊ะเรามาดูดิว่าเลือดมันจะอยู่ได้ประมาณไหน เลือดไม่ตกมาถึงตอนไหนตลอดเลยไหม ถ้าตลอดเลยนี่บันเทิงเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่50เลือดเริ่มตกแล้วอ๋อพอ skill อาวุธหมดเลือดก็เริ่มตก
艦長、期待しているわよ。
โอเค skill อาวุธนี่มันจะอยู่ประมาณกี่วิเมื่อกี้
栄養の取りすぎかしら。
จำไม่ได้นะผมจำไม่ได้ไปอ่านมา
ブランドオーナー。
ปึ๊บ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 นี่ ก็ Surtr 6ดาวเป็นอาวุธประเภท buff และก็
私は一度やると決めたら最後までやり抜くものよ。
buff damage เพิ่ม attack speed แล้วก็ เป็นอาวุธประเภทฟื้นฟู HP เป็นประเภทนี้ไปละ ก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นป้า VK ถ้าว่าใส่ป้า VK ก็เก็บ HP ดีขึ้นเคลียร์มอนเร็วขึ้น จากเมื่อก่อนตีบอสก็น่าจะไม่น่าสู้ตู้ไม่ได้ก็พอได้แต่ว่าอูตู้จะดีกว่าอ่ะประมาณนี้โอเคแล้วเราไปดูอูตู้กันเลย อูตู้นี้รู้สึกว่าเท่าที่ไปดูมาล่าสุด อุ้ยฝนตก <laughs> ใครได้ยินบ้าง อูตู้เท่าที่ไปดูล่าสุดเดี๋ยวไปอ่านดูอ่ะเรามาดู ซูอะไร Shuhadaku of อูตู้อ่ะ เอ้ยอู เล ประมาณนี้กันชื่อนะ เฮ้ยมันไม่ใช่ชื่ออูตู้ละ อูลิอ่ะผมอ่านอูลิอูเลกัน ลิ ลิลีอูลี ใช้ SP 0 cooldown 25 วิกวัดแกว่งการโจม ตีศัตรูเมื่อแต้มการชาร์จปัจจุบันเป็น0เนี่ยมี3แต้มนะก็ตามภาษาของอูตู้ครับผมอูตู้จะมีแต้มชาร์จ3แต้มแล้วแต้มชาร์จพวกนี้ขึ้นมาได้ไงมันจะเริ่มจากเปิดมามันจะเริ่มจาก1ก่อนเปิดจาก1แล้วก็มันจะเมื่อใช้ถ้าไม่ตาย1ครั้งมันจะขึ้นเป็น1ขั้นกลายเป็น2เมื่อใช้ปุ๊บเมื่อใช้ skill วุธแต้มจะหายแล้วก็เราต้องมาใช้ท่าไม้ตายใหม่เพื่อเก็บแต้มไปเรื่อยๆใช้ท่าไม้ตาย1ครั้งแต้มมันจะขึ้นมา1ครั้งอ่ะประมาณนี้กัน โอเคนี่เรามาดูกันนะ อาจจะสร้างความเสียหายไฟ 100% 100% บวก90 900% อันนี้คือ stack 0นะส่วน stack 1จะเพิ่มความเสียหายไฟ 1,060 1,600% stack ที่2จะ stack ไฟ 2,500% จะสร้างความเสียหายไฟ stack ไฟ stack ที่2จะสร้างความเสียหายไฟ 2,500% ของพลังโจมตีตามลำดับ และทำให้ศัตรูติดไฟทุกๆ 0.5 วิจะได้รับความเสียหาย 50 หน่วยเมื่อแต้มการชาร์จเป็น 0อันนี้เรียง stack เหมือนเดิมนะ จะมีผล 359 วิ359เมื่อแต้มชาร์จเป็นปุ๊บมันจะมีผลประมาณถ้า0แต้มก็มีผล3วิถ้า1แต้มมันมีผล5วิถ้า9แต้มมันมีถ้า2แต้มมันมีผล9วิตามลำดับนะ5วิหลังจากใช้ skill อาวุธ ทุกวินาทีจะลด HP 8% แต่จะไม่ทำให้ตายเมื่อ HP ต่ำกว่า 10% จะไม่สามารถใช้ skill อาวุธได้แต้มการชาร์จเริ่มต้นคือ1เห็นไหมอันนี้คืออ่านแล้วและ HP 25 ขึ้นHP 25 ขึ้น ขึ้นเลย โอเคแต้มการชาร์จคือ1และหากใช้ HP 25 ขึ้นไป ภายในครั้งเดียวจะได้รับการชาร์จแต้ม การชาร์จ1แต้ม ก็เมื่อก่อนมันใช้ 30 HP ใช่ไหมตอนนี้มันใช้เป็น 25 แล้ว ซึ่งถ้ามันใช้เป็น 25 ตัวไหนสามารถถือตู้ตัวนี้ได้บ้าง ผมบอกเลยลิเลียเอาสามารถเอาตู้ไปฟาดได้เลย <laughs> เอาลิเลียไปถือตู้ลองไปฟาดดู น่าจะบันเทิงน่าดูผมว่า <laughs> เฮ้ยลองดูเฮ้ยสำหรับใครที่มีคลิปนะ เดี๋ยวมีคลิปหรือว่ามีอะไรหรือว่าคนที่ลองทำนะ บอกผมด้วยผลเป็นไงบ้างนะ <laughs> อยากรู้ผมไม่มีตู้ด้วยสิเศร้าเลย หากแต้มการชาร์จเป็น 2 ขนาดใช้งานจะสามารถแตะปุ่มอาวุธได้อีกครั้งภายใน 2 วิ สร้างความเสียหายไฟ 2,400% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหลังจากนั้นตัวละครจะสร้างความเสียหายทั้งหมดลดลง 80% และสูญเสีย SP 20 หน่วยต่อวินาที ไม่สามารถและจะไม่สามารถใช้ skill อาวุธขั้นที่ 2 ได้เป็นเวลา 45 วิ โอ้ ก็ปรับมาให้ดีขึ้น แรงขึ้นแต่นะครับ ต้องกะให้ดีนะ จะวาง skill อาวุธของอูตู้แต่ทีอะไม่ใช่เลือดบอสกำลังแบบแน่นๆอยู่ไปฟาดนะบันเทิงเลยทีนี้ เรามาดู stack พื้นฐานกันนะครับผม อันนี้ stack พื้นฐานโจมตี 420 นะคี20 อันนี้พื้นฐานเลย แล้วก็พวก skill ติดตัวของอาวุธ ผมเรียก skill ติดตัวกัน การสร้างความเสียหายทั้งหมดของตัวละครเพิ่มขึ้น 35% และหลังจากใช้ skill อาวุธจะสร้างความเสียหายไฟอีก 23% แก่ศัตรูมีผล 10 วิ ค่า HP เริ่มต้นของตัวละครในด่าน การต่อสู้เพิ่มขึ้น 30 หน่วย เอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานใน Open World ประมาณนี้ โอเค แล้วเรามาดูท่านี้กันมา หลังจากใช้ skill อาวุธความเสียหายทั้งหมดของตัวละครที่ได้รับจะลดลง 30% และทุกๆ 1 วิจะสร้างความเสียหายไฟ 50% แก่ศัตรูโดยรอบเป็นเวลา 15 วิ เหมือนกับเผาผลาญนั่นเอง เผาผลาญแบบมีไฟโดยรอบ 50% การใช้ skill อาวุธขั้นที่ 2 จะเป็นการยกเลิกเอฟเฟกต์นี้ ประมาณนี้ ภายในด่าน co-op หลังจากตัวละครใช้ skill อาวุธความเสียหายทั้งทีมจะเพิ่มขึ้น 18% และฟื้นฟู HP 7.0 ทุกๆ 1 วินาน 55.1 วิ อ่ะ ประมาณนี้ ก็อารมณ์คล้ายๆเหมือนอะไร อารมณ์คล้ายๆปืนของพ่อเคียน่าเอ๊ะไอปืนน่ะปืนกุญแจสวรรค์อ่ะ เออ ประมาณนั้นเลย ใช้ด่าน co-op มันก็จะตบ มันก็จะเจ็บ แต่ว่าเจ็บไม่มาก อ่ะ ไป เราไปดูผล test จริง ๆ เลยดีกว่า อูตู้ผมฟาด2ครั้ง เมื่อก่อนเก็บ
燃えてきたわ。
stack 25 ตอนนี้เมื่อก่อนเก็บ stack 30ต้องใช้ ulti ที่มี HP 30 ขึ้นไป แต่ตอนนี้แค่ 25 ก็ใช้ได้แล้ว ประมาณนี้ ผมอ่านว่าอูตู้กันนะ ผมอูลิผมอ่านอูลิกันนะ อูลิคืออาวุธ EX ประเภทดาบหนักที่สร้างความเสียหายไฟได้สูง skill ใช้งานของอาวุธจะสร้างความเสียหายไฟขณะเดียวกันก็จะทำให้อ่อนแอต่อความเสียหายไฟ ประมาณนี้อ่ะกด โบ เมื่อการชาร์จพลังได้2แล้วจะสามารถใช้งาน skill ช่วงที่2สร้างความเสียหายไฟได้ ก็แปลว่า อุลิเล่มนี้ถ้าอยากฟาดให้ อยากให้มันใช้ได้2ครั้งเราก็ต้องเก็บ stack เป็น2นี่เห็นไหมมันจะกลายฟาด2ครั้ง
了解。
แล้วก็ลด HP ตัวเอง ผมอยากรู้มันลดถึงเท่าไหร่หลังจากใช้ skill ใช้งานช่วงที่2แล้วความเสียหายที่ตัวละครสร้างจะลดลงมากและสูญเสีย HP อย่างต่อเนื่อง ประมาณนี้นี่
今目的地に向かっているわ。
นอกจากนะแต่ผมนี้ในด่านออยนี่ด่านทดลองเล่นจะฟื้นฟู HP แล้วก็รีทุกอย่างประมาณนี้
燃えてきたわ。
อ่ะก็แปลว่าอูตู้เล่มนี้ถ้าใครจะใช้อ่ะต้องคิดให้ดีนะครับผม
熱炎粉塵。
คิดให้ถี่ถ้วนเลยว่าจะใช้ยังไงอะไรยังไงที่ผมกดเล่นนะปึ๊บได้2 stack แล้วใช้ท่าไม้ตาย2รอบเห็นไหม1ครั้งจะได้ใช้ท่าไม้ตายกดท่าไม้ตาย1ครั้งก็จะได้1
急ぐわよ。
stack เมื่อกี้ผมกดไป2ครั้งแล้วป้า VK อ่ะเราลองดูนะ ฟาดครั้งแรก โบะ จะม
今目的地に向かっているわ。
ีเผาผลาญรอบๆตัวสร้างความเสียหาย 50% ของพลังโจมตีของเราปึ๊บเห็นไหมแล้วก็ฟาดรอบที่2เอ้าอุ๊ยกดรอบที่2ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร มันต้องกดเลยนะถ้าไม่กดเลยมันจะนั่น โอเคไปรออีกรอบนึง ปึ๊บโบะแล้วก็ โบะเห็นไหม
急ぐわよ。
มันฟาดได้2รอบ ซ้ายขวาซ้ายขวา เอาใหม่นะ โบะ
その程度で私を止められるとでも？
แล้วก็กดไปเลยโบะโอ้ damage ก็เอาเรื่องแล้วเราลองตีแล้วโอ้ damage โคตร drop เหลือ1,000อะ damage อะตีธรรมดาดูดิ โคตรเบา เบาวิวเลยเบาวิวเลยเบาวิวเลย โอเคเอาลีเอาลีเอาลีเราฟาดอูตู้เล่นกัน ในด่านทดลองนี่มันไม่เป็นไรอ่ะใช้อูตู้เล่นๆไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บฟาดเล่นเงียบ อู้ม100,000อะเมื่อกี้อู้อู้90,000 80,000 nice ประมาณนี้นะสำหรับอูตู้นะ
楽に勝てたわ。
ก็ คนที่มีอูตู้สามารถอัพเป็นอูลิได้นะผมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยผมขอเรียกประมาณนี้อูลิอูเล อูเลอูลินะเม้นกันได้นะถ้าผมอ่านผิดเตือนผมได้นะไม่เป็นไรโอเคก็สับคลิปรีวิวก็ประมาณนี้กันนะครับผมก็เซอร์เทอร์ buff ความเสียหาย buff ความเสียหายอะไรก็รวมๆแล้วประมาณ 50% แล้วก็เพิ่มเผาผลาญนิดนึง แล้วก็เสียทีนิดหน่อยประมาณนี้เป็น ถ้าสรุปแล้วก็เป็นอาวุธประเภทฟื้นฟู buff ประมาณนี้ที่ผมตีนะส่วนอุตู้ก็เข้ามาในสาย burst แต่มันปรับผมชอบมากไอ้ตรงที่ HP 25 เนี่ย โลสไอลิเลียสามารถถืออาวุธนี้ได้ เฮ้ยต้องลองอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวถ้า patch หน้าถ้าผมดอง gem ยาวๆเลยดอง gem ยาวๆนะรอ patch นู้นเลย patch หน้าเลยก็ผมจะเปิดอีกทีอะกาชาเนาะโอเค อ่ะผมขอไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนเรานะครับผมก็สามารถสนับสนุนผ่าน TrueWallet ตามเบอร์ที่ขึ้นมาได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมบ๊ายบายและเจอกัน